สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กับคุณครูนนทพักษ์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูการวัดมุมกันนะอ่ะที่คุณครูให้พวกเราเตรียมนะครับ ก็คือนี่ครึ่งวงกลม รูปแบบจะคล้ายๆแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีแบบคล้ายๆกัน ก็ลองดัดแปลงดูนะอ่ะการวัดมุมนะครับไม่ยากเดี๋ยวนี้เราอยู่กันแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงนะครับ จุดสำคัญที่เราจะต้องโฟกัสเลยก็คือจุดตรงนี้ครับ ตรงกลางตรงนี้จุดกึ่งกลางที่มีเส้นขีดลงมาปะทะกันแบบนี้เหมือน T T คว่ำนะตัว T คว่ำหัวนะครับ จุดกึ่งกลางสุดตรงนี้นะ มันจะคือจุดที่เราจะวางตรงมุมนั่นเองอ่ะทีนี้อันนี้คุณครูสร้างมุมขึ้นมาหนึ่งมุมนะครับเออดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นมุมแหลมเนาะเราได้เรียนชนิดของมุมไปแล้วครับ แต่ทีนี้เราจะมาวัดกันว่ามันคือเท่าไหร่นะวิธีการก็คือตรงนี้นะตรงมุมนะครับ ให้เราเอาตรงตัวทีคว่ำเนี่ยตรงที่มันเป็นบวกพอดีตรงนี้นะ ไปวางนะครับอ่าอ่านี่วางให้พอดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เส้น เส้นที่ออกมาทางขวา ตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนี่เส้นที่วิ่งมาแบบนี้นะปึ๊บให้อยู่พอดีกับเส้นข้างล่างที่เป็นฐานตรงนี้นะครับ จุดตรงจุดตรงนี้นะ จุดจุดตรงจุดเส้นตรงเส้นนะครับ มาวางได้เลย โอเค วางให้พอดีนะครับอ่ะพอเราวางถ้าเราวางไม่พอดีนะ เส้นข้างล่างไม่ทับพอดีให้เราขยับนะครับ โยกได้นะ ทีนี้เวลาที่เราดูนะครับ ถ้าเส้นที่นอนนี้มาทางขวา เห็นไหมว่าเส้นมาทางขวานะครับ ทางนี้นะอ้าวขีดไม่ได้ เส้นมาทางขวานะครับ เส้นมาทางขวาแบบนี้นะ ให้เราดูมุมจากเลขที่อยู่ข้างใน ไม้ครึ่งวงกลมเราจะเห็นว่ามีเลขวงในกับวงนอกเห็นไหม อย่างเช่นตรงนี้วงนอกเป็นศูนย์วงในเป็นร้อยแปดสิบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเส้นมาทางขวาแบบนี้นะ ให้เราดูวงในวงใน ซึ่งวงในอันที่ชี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้นะนะ อันที่ชี้ขึ้นมา อยู่ตรงกับเลขห้าสิบพอดีตรงนี้นะครับห้าสิบตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะมีขนาดห้าสิบองศานั่นเองเออมุม มุมมีขนาดห้าสิบองศานะครับเออแค่นี้เองเสร็จแล้ว ย้ำกันอีกรอบหนึ่งลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเอาไม้ครึ่งวงกลมของเรานะ อันนี้นะ จุด ตรงกึ่งกลางจะอยู่ตรงกับมุมพอดีนะครับ แล้วก็เส้นที่ออกมา ก็จะอยู่ตรงกับเส้นที่เป็นฐานที่เราเลือกพอดีนะครับ เออเราก็ลากมาวาง เออไม่ใช่ลากมาวางสินะของพวกเราก็คือให้เอาไม้นั่นวางลงไปเลยนะครับ เออ แล้วเส้นมันทับกันพอดีปุ๊บ ให้เราดูเส้นที่เงยขึ้นมานะว่ามันอยู่เท่าไหร่ แต่ในที่นี้เราจะเห็นว่ามันมีเลขห้าสิบกับเลขร้อยสิบเอ้ยร้อยสามสิบนะครับห้าสิบกับร้อยสามสิบ เวลาดูถ้าฐานชี้ไปทางขวาให้เราดูวงในนะครับ ก็คือห้าสิบนั่นเอง โอเคไหม ชี้ขวา ให้เราดู วงใน เออ นี่นะ ชี้ขวาดูวงในนะครับ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้มาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่สองอ่ะ เหมือนเดิม เรามีครึ่งวงกลมนะครับ หลักการเหมือนเดิม จุดตรงจุดเส้นตรงเส้น นะครับ มาจุดก็มาวาง แล้วเส้น แต่ทางนี้เราจะเห็นว่าฐานข้างล่างมันชี้ไปทางซ้ายและไม่เหมือนเดิมนะครับ ฐานข้างล่างชี้ไปทางซ้าย นี่ชี้ไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ เราแล้วเราก็ดูมุมที่เงยขึ้นมานะ นี่คล้ายๆกันเลยอยู่ตรงห้าสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าฐานชี้ไปทางซ้าย ชี้ทางซ้ายนะ ชี้ซ้ายให้ดู วงนอก เออ ชี้ซ้ายให้ดูวงนอกนะครับ ชี้ขวาดูวงใน เดี๋ยวนะ ชี้ขวาดูวงใน ชี้ซ้ายดูวงนอก โอเคไหมวงนอกในที่นี้ก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ ก็จะมี ขนาดดอเด็กหาย มีขนาด อ๋อ รู้แล้ว สักครู่นะครับ มีขนาด หนึ่งตีไปเป็นหนึ่งร้อยสามสิบองศาละกัน จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ประมาณนี้แค่นี้เอง นะ ทวนอีกรอบนึงนะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ เอาไม้ครึ่งวงกลมของเรานะ มาวางตรงมุมจุดตรงกลางสุดที่เป็นรูปตัวทีแบบนี้นะครับ อยู่ตรงมุมพอดี เสร็จแล้วเส้นที่ลากออกมาให้ตรง กับเส้นที่เราตั้ง ไว้ว่าจะเอาเส้นเป็นฐานนะครับ เสร็จแล้วให้ดูมุมที่เงยขึ้นมานะ คืออีกเส้นหนึ่งนั่นเอง ว่ามันมีเลขอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้มีหนึ่งร้อยสามสิบกับห้าสิบ นะ เออร้อยนี่หนึ่งร้อยสามสิบกับห้าสิบ นะครับ แต่ว่า เรา ชี้ฐานชี้ไปทางขวา เราจะดูวงในนะครับ ก็คือเลขห้าสิบนั่นเอง ก็เลยตอบห้าสิบองศา ส่วนข้อนี้ทำนองเดียวกัน จุดตรงจุดเส้นตรงเส้น แต่ว่าเส้นข้างล่างที่เราตรงเนี่ยชี้ไปทางซ้ายให้ดูวงนอก ซึ่งวงนอกก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบกับห้าสิบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ดูวงนอกก็เลยตอบหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเอง ประมาณนี้นะครับอ่ะ สำหรับใครที่มีไม้ครึ่งวงกลมนะ ให้เราลองทำแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยแปด นะครับ หน้า หนึ่งร้อยแปด นะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ก็ได้ แบบฝึกหัด หัดหน้า หนึ่งร้อยแปด อ่า ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะครับ หน้า หนึ่งร้อยแปด นะ ก็ลอง ถ้าใครมีครึ่งวงกลมก็ลองวัดดูนะครับ ไม่ยากนะ เออ เลือกเส้นหนึ่งเป็นเส้นฐานให้ตรงกับเส้นข้างล่าง เสร็จแล้วดูว่ามันชี้ไปทางไหนของไม้ แล้วก็ตามที่บอกเลย ชี้ขวาดูวงใน ชี้ซ้ายดูวงนอกนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ